ครับ สวัสดีครับ เกษตรกรทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้มาตอบคำถามจากแฟนคลับนะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับ วันนี้ในหัวข้อว่า มีวิธีการกำจัดวัชพืชในนาข้าว ให้ได้ผลประสิทธิภาพดีที่สุดสูงที่สุดนี่ต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการควบคุมวัชพืชนี่จะต้องทำอย่างไรบ้าง ให้มาออกคลิปแนะนำให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสลงมาในพื้นที่จริงเลยนะครับว่าการทำนาในแต่ละครั้งนี่สิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะ นอกจากการเลือกพันธุ์ข้าวปลูกแล้วนี่ก็คือการกำจัดวัชพืชหรือควบคุมวัชพืชว่าเราจะทำอย่างไรกันนะครับ ในการควบคุมวัชพืชในนาข้าวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตของข้าวดีหรือไม่ดี ในการทำนาเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ในประเทศไทยเราก็คือนาปีกับนาปรังนะครับ นาปีเนี่ยก็คือว่าสายพันธุ์ข้าวปลูกที่ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาปลูกเดือนไหนก็ได้ใน 3-4 เดือนนี้นะครับ จะไปเก็บเกี่ยวพร้อมกันเลยก็คือปลายเดือนตุลาหรือไม่ก็เดือนพฤศจิกา อันนี้เขาเรียกนาปีนะครับ สายพันธุ์ที่นิยมกันก็มะลิ 105 พันธุ์เบาก็มะลิ 15 แล้วก็กข6แล้วที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนี้ก็คือกลุ่มของน่าน 59 กัน อันนี้เรียกกลุ่มข้าวนาปีนะครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าข้าวนาปรังนะข้าวนาปรังนี่ส่วนใหญ่ผมจะออกคลิปเยอะมากพอสมควรนะอย่างคลิปที่ผ่านมาก็เรื่องการคัดเลือกพันธุ์ข้าวปลูกแล้วก็รีวิวการใช้พันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำ89นะครับข้าวนาปรังนี่เราจะนับอายุเป็นหลักนะครับ เราจะไม่นับว่าปลูกเดือนไหนแล้วเก็บเกี่ยวเดือนไหนก็คืออย่างไก่ทองคำ89นี่อายุเก็บเกี่ยว 90 วัน เราก็นับเลยตั้งแต่หว่านนะจนเกี่ยวนี่อายุ 90 วัน แต่หน้าหนาวก็จะบวกไปประมาณ 5-10 วันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าข้าวนาปรังคือนับอายุปลูกได้ทั้งปีขอให้มีน้ำนะครับ ขอให้มีน้ำอันนี้เป็นข้าวนาปรัง เพราะนั้นการทำนาในบ้านเราก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะก็คือกลุ่มของข้าวนาปีกับข้าวนาปรังเพียงแค่เท่านี้นะครับ แต่ในวันนี้นะผมจะมาคุยเกี่ยวกับการควบคุมวัชพืช แล้วก็กำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังกันนะครับ ข้าวนาปรังนี่นะในการทำข้าวนาปรังนี่เราจะต้องมีการเตรียมดินไว้อย่างดีเลยนะครับ วิธีการเตรียมดินของเกษตรกรทั่วไปก็คือเขาเรียกว่าการทำเทือกนะทำเทือกนะครับ พอทำเทือกเสร็จก็จะทำการหว่านข้าว แต่ถ้าใครเลือกวิธีดำก็ต้องไปทำการเพาะกล้ามาประมาณอีก 20 วันถึงเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาปักดำนะครับ หลังจากทำเทือกหรือปักดำนี่ก็จะมีการควบคุมวัชพืชนะครับ การควบคุมวัชพืชนี่เราก็มีวิธีการอยู่หลายแบบด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือการคุมเลนนั้นหลังไปประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนี่ เราจะ ให้เวลาถึงประมาณสัก4วันนะครับสัก4วันนะถ้าย้อนหลังไปสัก20ปีที่แล้วแต่ถ้ามาในช่วงหลังนี่สภาวะอากาศโลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการคุมวัชพืชถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดนี่ไม่ควรเกิน3วันหรือว่าถ้า2วันนี่จะดีเอามากๆเลยนะครับทำไมอากาศร้อนขึ้นแล้วนี่ทำไมถึงต้องฉีดคุมเลนให้เร็วขึ้นก็เพราะว่าอากาศร้อนขึ้นเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้วัชพืชนี่งอกเร็วขึ้นในการคุมเลนเนี่ยนะครับ ยาที่ใช้ในการคุมนี่มันจะคุมเฉพาะวัชพืชที่ยังไม่งอกมาเท่านั้นส่วนวัชพืชที่งอกมาแล้วนี่ จะคุมไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุมเลนในยุคปัจจุบันนี้นะ ไม่ควรเกิน3วันนะครับหรือว่า2วันนี่จะดีที่สุดเลยนี่ก็คือการใช้ยาคุมเลนที่ดีที่สุดแล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดมันหลุดไป4วัน3วัน4วัน5วันเนี่ยยังฉีดได้ไหมก็ยังฉีดได้แต่เราจะต้องบวกเข้ากับยาฆ่าวัชพืชไปด้วยเลยนะครับนะบวกเข้าไปเลยแต่นี้การใช้ยาบวกเข้ากับยาคุมเลนเนี่ยยาฆ่าบวกเข้ากับยาคุมเลนเนี่ย จะต้องเป็นยาที่ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวเพราะว่าหน่อข้าวนี่มันยังบอบบางยังเล็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ยาฆ่าหญ้าที่ผสมเข้ากับยาคุมเลนเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองหรือการยืนยันจากผู้มีความเชี่ยวชาญผู้มีความถนัดหรืออย่างที่ร้านไทยเจริญของเรานี่เรามีการทดสอบเรามีการจำหน่ายมานานแล้วนะครับได้รับการยืนยันจากผู้มีประสบการณ์ทางนี้นะครับถึงจะบวกเข้ากับยาคุมเลนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเลย2วันหรือ3วันสามารถฉีดยาคุมเลนได้โดยเอายาฆ่ามาบวกด้วยนะครับอันนี้กลุ่มแรกเลยส่วนกลุ่มที่2นะครับก็จะเป็นกลุ่มของคุมค่านะครับเรียกยาคุมค่านี่ ยาคุมค่าเนี่ยก็ เราจะนับวันเราจะนับกันตั้งแต่หลังจากหว่านไปแล้วประมาณ 7-10 วันหรือไม่เกิน12วันหรือว่าหญ้านี่จะดูความสูงหญ้าเนี่ยไม่เกิน5มิลนี่จะดีที่สุดถ้าเกินกว่านี้นี่หญ้ามันจะใหญ่นะประสิทธิภาพของยาคุมค่าก็จะได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นนี่เกษตรกรก็จะต้องควบคุมให้ดีนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่2ส่วนกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นยาฆ่าหญ้าเรียกว่ายาเก็บหญ้าหรือยาฆ่าหญ้าซึ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันยาฆ่าหญ้าเล็กและยาฆ่าหญ้าใหญ่นะหญ้าเล็กนี่ก็ไม่ควรเกิน1เซนติเมตรมากที่สุดก็ไม่ควรเกิน1นิ้วนะครับอันนี้เป็นพวกกลุ่มหญ้าเล็กนะ อันนี้ก็เกษตรกรควรจะกำจัดวัชพืชให้เสร็จ ในขณะที่ว่าหญ้ายังเล็กๆอยู่ถ้าหญ้าใหญ่นี่เราไม่แนะนำนะเพราะว่าทำไมไม่แนะนำ1กำจัดยาก2ใช้ยาเยอะทำให้เราสิ้นเปลืองยาพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือการกำจัดวัชพืชในนาข้าวกันนะครับวันนี้ก็จะมาเจาะจงรายละเอียดทีละตัวทีละตัวไปก่อนนะครับวันนี้ก็จะเริ่มที่คุมเลนก่อนแล้วก็การเลือกยาคุมเลนว่าเราจะเลือกใช้ยาตัวไหนกันดีในการใช้ยาคุมเลนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพแล้วนะครับที่สำคัญหนึ่งก็คือการเตรียมดินนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีคลิปลักษณะดิน เทือกที่เหมาะในการฉีดยาคุมเลนนะครับ ว่าเราควรจะเตรียมดินยังไง เดี๋ยวจะมาอธิบายเลยว่า ลักษณะของเทือกที่ดีนะเลนที่ดีนะครับที่เหมาะในการใช้ยาคุมเลนเนี่ยอันดับแรกเลย เราจะต้องไม่ให้มีเศษฟาง วัชพืช ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะฮะอยู่บนผิวดินนะครับ เราจะต้องเก็บวัชพืชหรือฟางนี้ออกให้หมดนะครับ เราต้องเก็บออกให้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่เก็บออกนะครับ เราก็ทำให้มันจมไปอยู่ใต้ดินนะครับ ให้หมดเลยนะฮะให้มีแต่ผิวดินล้วนๆเลยนะครับ อันนี้คือการเตรียมดินที่ดี อันนี้ข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับขณะจะฉีด จะต้องไม่มีน้ำขังอยู่นะครับ เพราะว่ายาคุมเลนบางชนิดนะครับ ในบ้านเรานี่ก็ใช้กันเยอะเลยนี่ มีน้ำขังไม่ได้จะทำให้ประสิทธิภาพการคุมเลนนี่ใช้ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ 2 ต้องไม่มีน้ำขังนะครับ3นะครับ หลังจากฉีดไปแล้วประมาณ 4-5 วันจะต้องมีน้ำ เข้าออกมานะครับ นี่คือปัจจัยต่างๆที่จะทำให้การคุมเลนได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยนะครับเลนในประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่หลายตัวกันนะครับ ที่เรารู้จักกันเยอะๆเลยก็คือ 1 บิวทาคลอนะครับ อันนี้บิวทาคลอนะครับ ซึ่งมีหลากหลายชื่อมาก 2 เพชรจิราคลอนะครับ 3 อะลิโนฟอสนะครับนี่กลุ่มที่ได้รับการนิยมส่วนอะลิโนฟอสนี่ตอนหลังมานี่ไม่ค่อยได้นิยม เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของข้าวแดง ทีนี้ข้าวแดงตั้งแต่ต้นเนี่ยมีผลกระทบกับการเจริญเติบโตข้าวในช่วงแรกมากๆเสียหายค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้กลุ่มของอะลิโนฟอสนี่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรก็มาเหลืออยู่ 2 ตัวที่ได้รับการนิยมในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือตัวแรกเลยคือบิวทาคลอนะตัวที่ 2 ก็จะเป็นเพชรทิราคลอทีนี้บิวทาคลอนี่ ในท้องตลาดนี่มีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วทีนี้มีหลากหลายมากเลย อย่างที่ผมนี่ออกคลิปประจำเลยว่าบิวทาคลอนะครับ แต่ละบริษัทแต่ละสูตรนี่ก็จะมีความแตกต่างกัน ก็จะมีความคล้ายกับว่า กะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ สมมุติว่ามีอยู่ 5 ร้านนะรับประกันเลยว่าแต่ละร้านนี่ ความอร่อยรสชาติต่างๆ ไม่เหมือนกัน เอาแค่ง่าย ๆ เลย ไก่บ้านกับไก่เลี้ยงที่ว่าไก่ขาวหรือว่าไก่กระทงนี้นะครับ รสชาติไก่ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับในการปรุงรสเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะแตกต่างกันไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรนะฮะก่อนที่จะใช้บิวทาคลอเนี่ยจะต้องมีข้อมูลหรือได้รับการยืนยันจากร้านค้าหรือจากบริษัทนะที่มีความน่าเชื่อถือสำหรับบิวทาคลอนี่ ที่มีอยู่ในท้องตลาดเรานี่มีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือตัวแรกคือ EC นะครับตัวที่ 2 ก็คือตัวมินยงนี่ก็อยู่ในรูปของ EW นะครับตัวนี้เป็นบิวทาคลอเหมือนกันเลยนะครับเปอร์เซ็นต์เท่ากัน 60%แต่อยู่คนละรูปนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขแรกบางคนบอกเอ้ยยังไงก็บิวทาคลอยังไงก็บิวทาคลอบิวทาคลอไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน EC กับ EW ก็แตกต่าง EC นี่อยู่ในรูปของน้ำมันนะครับนะแล้วก็ในรูปของ EC นี่ยังแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน นะครับอันนี้มันลึกเข้าไปอีกนะครับลึกเข้าไปอีกทีนี้ก็เลยจะต้องมาชี้แจงให้เกษตรกรได้เข้าใจว่าบิวทาคลอเหมือนกันแต่ประสิทธิภาพจะไม่เหมือนกันก็เหมือนผัดกะเพราไข่ดาวในแต่ละร้านรสชาติจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับอันดับแรกเลยต้องให้บริษัทยืนยันมาเลยว่าต้องไม่แดงอย่างกองหลังนะครับอันนี้บริษัท กล้าระบุลงมาเลยนะครับสูตรข้าวไม่แดงไม่งันนี่สูตรข้าวไม่แดงไม่งันอยู่ในรูป EC ก็จริงแต่ข้าวไม่แดงและไม่งันอันนี้ได้รับการยืนยันจากบริษัทอันนี้ก็คือสูตรของบริษัทกองหลังนะครับเขายืนยันเลยกล้าการันตีเลยว่าถ้าฉีดกองหลังเข้าไปแล้วไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าบริษัทไหนไม่กล้ายืนยันอันนี้เกษตรกรต้องไปเสี่ยงเอาเองนะครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าบิวทาคลอนี่ก็มีอยู่2รูปคือ EC กับ EW แล้ว EC นี่ยังแบ่งออกเป็นอีกตัวหนึ่งที่เกษตรกรหลายคนนี่ไม่รู้นั่นที่เขาเรียกว่าเซฟเฟนเนอร์นะครับตรงนี้แหละ เกษตรกรบอกเอาถูกไว้ก่อนนะครับเอาถูกไว้ก่อนนะครับยิ่งถูกต้องระวังเรื่องของข้าวแดงนะฉีดไปนี่ข้าวหงิกเลยนะครับหงิกหรือว่าทางอีสานนี่เขาเรียกว่าข้าวนั่งไม่โตหงิกม้วนขดอยู่ในนั่นแหละครับถ้าโดนหนักๆถึงขั้นว่าแห้งตายนะครับเพราะฉะนั้นจุดสังเกตของยาบิวทาคลอในรูปของ EC นะฮะที่ว่าแดงไม่แดงอันดับแรกเลย ราคาไม่แพงอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับนะให้ดูว่าเซฟเฟนเนอร์นะว่าเป็นขนาดไหนแต่ถ้าบริษัทไหน EC แล้วกล้าการันตีเลยนะครับว่าสูตรอย่างกองหลังนี่การันตีมาเลย ข้าวไม่แดงข้าวไม่งันอันนี้นะครับปลอดภัยต่อหน่อข้าวแน่นอนนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ บิวทาคลอ 60% ในรูปของ EC นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะเลือกใช้นี่ให้ระวังให้ดีนะครับชื่อสินค้ามีอยู่2ชื่อนะครับชื่อแรกเขาเรียกว่าชื่อการค้าอย่างอันนี้ชื่อการค้าคือกองหลังชื่อสามัญนี่ก็คือบิวทาคลอ 60% ในรูปของ EC บริษัทกองหลังนี่เองก็ต้องการสร้างชื่อของบริษัทของตัวเองว่าของเขานี่ไม่แดงไม่งันไม่อ่านก็เลยจะเอาชื่อการค้าแยกออกจากชื่อสามัญเลยนะครับเป็นการันตีแต่ถ้าเป็นเอาชื่อสามัญมาตั้งเป็นชื่อการค้าอันนี้ไม่ต้องการโปรโมทไม่ต้องการโฆษณาบริษัทนะครับเน้นราคาเป็นหลักนะครับเน้นราคาเป็นหลักเพราะฉะนั้นการเลือกบิวทาคลอนะครับก็มีปัจจัยอยู่หลายอย่างอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับระวังนะครับบิวทาคลอเหมือนกันแต่บางบิวทาคลอนะฉีดแล้วหงิกบิวทาคลอบางตัวฉีดแล้วไม่หงิกอย่างกองหลังนี่บริษัทการันตีเลยรับประกันเลยแล้วก็ที่ร้านเราขายมาหลายปีแล้วอันนี้ก็คือสารบิวทาคลอนะครับทีนี้เรามาดูบิวทาคลออีกตัวหนึ่ง นะครับตอนในช่วงปีหลังๆมานี่เริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะมากๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นสารบิวทาคลอเหมือนกันนะครับบิวทาคลอ 60% เหมือนกันแต่อยู่ในรูปของ EW นี่ก็อยู่อีกรูปหนึ่งคนละรูปกับบิวทาคลอที่อยู่ในรูปของ EC นะครับ EW นี่ ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดทั้งสิ้นก็คือปลอดภัยสูงสุดนะครับในกลุ่มของบิวทาคลอนะครับนี่ก็คือกลุ่มของยาคุมเลนประเภทบิวทาคลอ 60% นะครับนี่เพราะฉะนั้นที่ร้านเราขายอยู่2ตัวแล้วแต่ตัวหลังๆมานี่ตัวมินยงนะอันนี้มินยงก็เป็นชื่อสามัญและชื่อการค้าในคนละชื่อกันเพราะบริษัทก็ต้องการสร้างชื่อของบริษัทตัวเองขึ้นมานะครับ ให้มั่นใจว่าสูตรของบริษัทไบโออันนี้นะครับ คุณภาพนี่กล้ารับประกันเลยข้าวไม่มีหงิกไม่มีงอแน่นอนอย่างตัวมินยงตัวนี้อยู่ในรูปของ EW นะครับปลอดภัยต่อข้าวสูงสุดเลยนะครับถ้าเทียบกับบิวทาคลอในรูปของ EC นะครับแล้วก็บิวทาคลอในรูป EC ที่ใส่เซฟเฟนเนอร์น้อยๆหรือบางบริษัทนี่ไม่มีเซฟเฟนเนอร์เลยนะครับไม่มีเซฟเฟนเนอร์เซฟเฟนเนอร์ถ้าพูดให้เข้าใจกันง่ายๆในบ้านเราก็คือกันแดงแล้วก็ประสิทธิภาพในการคุมนะครับนี่อย่างที่ผมบอกว่าเซฟเฟนเนอร์เนี่ยบางบริษัทนี่ใส่น้อยบางบริษัทใส่เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีแต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าบริษัทใส่เท่าไหร่ฉะนั้นที่ไม่มีเซฟเฟนเนอร์เลยสังเกตที่ราคาเป็นหลักนะครับการที่จะเอาไปฉีดให้ระวังกันด้วยนะครับอาจจะมีผลกระทบกับหน่อข้าวถ้าข้าวนั่งข้าวตายเข้าไปเนี่ยเสียเวลาเยอะมากทั้งต้องซื้อพันธุ์ข้าวใหม่ต้องทำเทือกใหม่เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทองและค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อบิวทาคลอเนี่ยให้ระวังกันด้วยนะครับตัวที่2ที่ได้รับการนิยมในบ้านเราตอนนี้ก็คือเพชรทีลาคลอนี่นะครับก็คือตัวชอเลนเวอร์อันนี้ชอเลนเวอร์อันนี้ก็จัดเป็นยา คุมเลนที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีนะครับมันนานแล้วนะครับสำหรับตัวชอเลนเวอร์ตัวนี้จัดเป็นยาคุมที่มีความปลอดภัยต่อข้าวสูงที่สุด นะที่เมืองไทยเรามีณปัจจุบันนี้ในประเภทคุมเลนนะครับในประเภทคุมเลนชอเลนเวอร์เนี่ยปลอดภัยสูงสุดแตกต่างจากบิวทาคลอยังไงนะครับบิวทาคลอเนี่ยสมมุติเราฉีดวันนี้ พรุ่งนี้ฝนตกนะครับต้องไปเปิดน้ำออกนะครับถ้าไม่เปิดน้ำออกนี่ข้าวตายนะครับหรือฉีดมาปุ๊บมีน้ำจากนาข้างๆรั่วเข้ามานะครับข้าวไม่งอกงันอยู่เลยนะครับนั่นคือสำหรับบิวทาคลอนะครับนั่นก็คือจุดอ่อนของบิวทาคลอนะครับส่วนตัวที่ปลอดภัยนะฉีดวันนี้ มีน้ำข้างนารั่วไหลเข้ามามีฝนตกใส่ก็ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนั่นนะครับนี่ก็คือ ชอเลนเวอร์ในการตั้งชื่อสินค้านี่มีอยู่2ชื่อด้วยกันในสินค้า1ตัวมีชื่อการค้าและชื่อสามัญนะครับ บริษัทที่ ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทตัวเองส่วนใหญ่จะใช้ชื่อสามัญและชื่อการค้าที่แตกต่างกันนี่ก็คือเป็นยาคุมตัวที่2ที่ได้รับความนิยมในเมืองไทยก็คือ เพชรทีลาคลอชอเลนเวอร์นะชอเลนเวอร์อันนี้บริษัทแยกชื่อสามัญและชื่อการค้ามาเลยตัวนี้มีความปลอดภัยต่อข้าวสูงสุดเลยนะครับ นะต่อให้ฉีดวันนี้พรุ่งนี้ฝนตกนะหรือว่ามีน้ำจากแปลงข้างๆไหลเข้ามาก็ไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือชอเลนเวอร์นี่นะครับนี่ ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวในที่ผมถือให้ดูนี้นะกองหลังมินยงชอเลนเวอร์ตัวนี้จัดเป็นยาคุมเลนทั้ง3ตัวฉีดตอนไหนดีที่สุดนะครับหลังจากหว่านไม่เกิน3วันดีที่สุดนะหรือถ้าได้2วันนี้ยิ่งดีเลยนะครับยิ่งดีดีเอามากๆเลยเพราะว่าวัชพืชนี่ยังไม่งอกมาแต่ถ้าวันที่3หรือวันที่4ยังอยากฉีดอยู่นะครับในปัจจุบันที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่หัว คลิปไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้ในระยะ10ปี20ปีหลังมานี้อุณหภูมิโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นมันไปกระตุ้นให้วัชพืชนี่งอกเร็วขึ้นนะวัชพืชที่ขึ้นตัวแรกเลยนะก็คือหญ้ากระดูกไก่แล้วก็หญ้าข้าวนกซึ่งแทงหน่อมาเล็กๆเราอาจจะมองไม่รู้ว่ามีวัชพืชขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครฉีดที่วันที่3วันที่4วันที่5หลังจากหว่านนะครับแนะนำให้ใส่ยาฆ่าหญ้า กระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงเข้าไปด้วยแล้วก็หญ้าข้าวนกหรือหญ้าจงเจริญหรือหญ้าพุ่มพวงผสมเข้าไปเลยนะครับที่ร้านเราจะแนะนำตัวนี้เลยนะครับโพลีบีทนะครับโพลีบีทตัวนี้เลยนะครับนี่โพลีบีทเราจะแนะนำตัวนี้เราจัดสูตรนี้แบบนี้มาได้หลายปีแล้วนะครับในการใช้ยาคุมเลนแล้วก็การบวกกับยาฆ่าไปเลยก็คือตัวโพลีบีทซึ่งการันตีเรื่องความปลอดภัยต่อหน่อข้าวนะครับไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นเราเอาตัวโพลีบีทมาบวกเข้ากับตัวชอเลนเวอร์เข้าไปได้เลยนะครับ อัตราการใช้อย่างชอเลนเวอร์1ขวดเราจะแนะนำอยู่ประมาณ3ไร่ไม่เกิน4ไร่นะครับถ้าอยากเข้มข้นสูงสุดก็3ไร่โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นปลอดภัยต่อหน่อข้าว 100% นะครับสำหรับชอเลนเวอร์แล้วบวกเข้ากับโพลีบีทนะครับทีนี้อัตราการใช้เราจะใช้ยังไงใช้ชอเลนเวอร์2ขวดกับโพลีบีทขนาด250 ซีซี1ขวดนะครับฉีดลงในพื้นที่ 6-7 ไร่นะครับอันนี้ปลอดภัยสูงสุดแล้วก็ได้เป็นทั้งคุมเลนและก็ฆ่าหญ้าเล็กๆนะพวกหนอกหญ้าข้าวนกนะครับหญ้าข้าวนกแล้วก็หญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าพุ่มพวงนะครับแล้วก็พวกไข่เขียดเล็กๆน้อยๆก็ยังได้นะสำหรับหญ้าที่ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ยาคุมเลนนะชอเลนเวอร์บวกเข้ากับโพลีบีทเลยนะครับแล้วเรายังมีสารเพิ่มประสิทธิภาพในการคุมวัชพืชมาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็คือตัวไบโอเซฟเฟอร์คุณสมบัติของยาตัวนี้นะครับช่วยทำให้การยานี่ล็อกหน้าดินได้แน่นขึ้นเท่ากับว่าประสิทธิภาพของการคุมวัชพืชนี่จะดีขึ้นเอามากๆเลยนะครับสำหรับไบโอเซฟเฟอร์1ขวด250ซีซีใช้ได้ถึง5ไร่นะครับใช้ได้ถึง5ไร่นี่ก็คือ ไบโอเซฟเฟอร์นะครับครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกษตรกรเป็นไปได้ในยุคนี้นะครับยาคุมเพลี้ยยากันข้าวแดงกันข้าวขาวข้าวงอกสามารถบวกเข้าไปได้เลยนะครับในชุดยาคุมเลนชอเลนเวอร์บวกโพลิบิทเราสามารถบวกกับยาฆ่าไปเลยอย่างเช่นโมแวนปิกนะครับอันนี้เราก็บวกเข้าได้เลย1ซองนะครับขนาด100 กรัมใช้ได้ถึง10ไร่นะครับอันนี้ประหยัดสูงสุดแต่ว่าสามารถแก้ปัญหาเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้เป็นอย่างดีนะผสมได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าอาจจะมีผลกระทบกับการคุมเลนของเรานะชอเลนเวอร์ โพลีบีทแล้วก็โมเวนปิกบวกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือการใช้ยาคุมเลนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดและก็การเลือก ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงจากแหล่งที่เชื่อถือได้จากร้านหรือจากบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางร้านไทยเจริญพาณิชย์เรานี่เรายืนยันเราอยู่ในวงการนาข้าวมานี่ไม่ต่ำกว่า20เกือบ30 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความเชี่ยวชาญนะทั้งเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็เรื่องของเคมีภัณฑ์แล้วก็การทำนาต่างๆมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเราได้นะครับวันนี้จะคุยเฉพาะเรื่องของยาคุมเลนกันก่อนเพราะว่าคุยนี่จะยาวกว่านี้เราจะมีตัวต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือเป็นตัวคุมค่านะครับเรามีทั้งแบบใครที่มีปัญหาหญ้าข้าวนกหญ้าจงเจริญหญ้าพุ่มพวงเยอะๆนะเรามียา คุมค่าหญ้าที่ประสิทธิภาพสำหรับหญ้า2ตัวนี้อย่างดีเลยหรือยาคุมค่าหญ้าประเภทว่าน้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายจี้ได้ซ้ำได้นะข้าวไม่ตายนะฉีดได้เลยเราก็มีอันนั้นในระยะข้าว7-10 วันนะครับแล้วก็ระยะสุดท้ายที่เราแนะนำให้ใช้ก็คือข้าวไม่เกิน20 วันนะครับด้วยโพลีตองบวกเวทูล่าฆ่าหญ้าได้ทุกชนิดในนาข้าวนะฉีดตอนข้าวประมาณ 17-20 วันหรือหญ้า1เซนถึง1นิ้วนะครับเราจะออกในคลิปต่อไปนะครับในวันนี้เราก็จะออกคลิปเรื่องของยาคุมเลนกันไปก่อนนะครับครับโฆษณานิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ทางร้านไทยเจริญพาณิชย์เรานะครับได้จัดรายการ โปรโมชั่นนะครับพิเศษช่วยเหลือชาวนาในสภาวะวิกฤตราคาข้าวไม่ดีเท่าที่ควรนะครับยาทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะมินยงชอเลนเวอร์บิวพานิลโคฟเวอร์นิลนะครับจัดราคาต่ำที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดร้านมานะครับ ต่ำสุดๆนะครับต่ำสุดๆเพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะได้ มินยงนะครับ ชอเลนเวอร์นะครับ บิวพานิวนะครับ แล้วก็โคเวอร์นิวนะครับ ก็สามารถติดต่อหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่ อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ขอนแก่นยันยโสธร แล้วก็ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้จัดโปรช่วยเหลือชาวนา เกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อยกลัง เรายังมีราคาพิเศษให้อีก พิเศษสุดๆ นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มาหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญ ขอจบการแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการคุมวัชพืชในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของแปลงนาข้าวนะครับ ที่เตรียมดินได้ดีนะครับ ก็คือการทำเทือกนะครับ ก็คือลักษณะของแปลงที่ไม่มีฟางข้าวหรือว่าเศษหญ้านะครับ ค้างอยู่บนผิวดินนะครับ เพราะลักษณะที่แปลงเทือกที่มีฟางแล้วก็หญ้าอยู่เนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพการฉีดยาคุมเลนเนี่ยไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ สังเกตดูนะครับ ในแปลงนี้จะไม่มีฟางเลยนะ หรือว่าน้อยมากๆ แล้วก็เศษหญ้าก็ไม่มีนะครับ ลักษณะในแปลงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงที่กำลังสูบน้ำออกนะครับ พอดีว่าเมื่อคืนมีฝนตกมาด้วย หลังจากหว่านข้าวไปแล้วเนี่ย ฝนตกใส่ ตอนนี้ก็กำลังสูบน้ำออกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เป็นแปลงถ้ามีน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ มีน้ำขังอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมเลน โดยเฉพาะสารในกลุ่มของบิวทาคลอร์นะครับ เพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพการคุมไม่ดีนะ หรือว่าแปลงตรงไหนที่โดนบิวทาคลอร์ไปนะฮะ ข้าวมีผลกระทบกับข้าวนะครับ คือข้าวอาจจะไม่งอก หรือข้าวชะงักงันได้ เพราะฉะนั้นมีน้ำขังแบบนี้ไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมเลนนะครับ ต้องเอาน้ำออกให้หมด เพื่อประสิทธิภาพของยาคุมเลนจะได้เต็มที่กันนะครับ นี่ก็คือเป็นแปลงตัวอย่างลักษณะที่ดีนะ